พี่สาวอยู่ฝรั่งเศสอยากให้แม่มา
เอามาใกล้
เข้ามาใกล้
ๆคนไหนเคยมาแล้ว
พี่สาวอยู่ฝรั่งเศส
พี่สาวเคยมาเหรอ
อยู่ พี่สาวไม่เคยมาเขาศรัทธาหลวง
ไม่เคยมา
อ๋อเขาเคยดู
พ่อ
คนไหน
เขาอยู่
YouTube
ศรัทธา
ฝรั่งเศส
พี่สาวดู YouTube อยู่
คนไหนพี่สาวอยู่ไหน
อยู่ฝรั่งเศส
อยู่ฝรั่งเศสขอรับ
เออเหรอเขา
เขาฝากมาทำบุญวันที่ยี่สิบ
ก็เลยโทรมาให้น้องกับแม่เนี่ยพากันมาครับ
ใช่
เหรอ
เขาอยากให้มาวันที่ยี่สิบเก้าเขาอยากให้มาร่วม
เขาจะมาป่ะ
เขาไม่ได้มาเขาจะให้หนูมา
เขาให้น้องกับแม่มาแทนครับ
สั่งให้แม่กับน้องมา
ใช่แล้วเขาให้ร่วมทำบุญ
สาธุอ่าขอให้ พี่สาวเธอชื่ออะไรวะ
พรสายชนเบอร์กูด
สายชนเหรอ
พรสายชน
<laughs> มีในนี้ไม่มีชื่อใช่ไหม
มีค่ะมีชื่อแม่กับชื่อพี่สาว
นะวะ
เนี่ยครับพรสายชนครับ
พรสายชน
ใช่ค่ะ
เบอร์เบอร์กู๊ด
ค่ะ
เออ เธอคือนางปุ้ย
นี่คนนี้นางปุ้ย
คุณแม่ปุ้ยทองขาวและครอบครัวลูกหลาน
แม่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วมันเป็นอะไรอ่ะแข้งขา
ปวดขา
ปวดขามัน
เป็นมากี่ปีกี่วัน
คอเข้า เป็นมาจะได้ปีหนึ่งมั้ง
เป็นมาหลายปีแล้ว
ห้าปีสิบปี
จ้ะ
เป็นโรค
เป็นตั้งแต่สาว
ป่วยด้วยเป็นเบาหวานเป็น
เป็นเบาหวานอีก
ค่ะ
เบาหวานแล้วก็เป็น ไอ้ปอด
แล้วแล้ว
โรคปอด
เขาบอกให้แม่กับน้องดูเปล่า
ค่ะเขาบอกให้ดู
แล้วแม่ดูเปล่า
ดูจ้ะ
อยากให้แม่มาสืบกรรม แต่ว่าวันนี้มาไม่ทัน
ไม่ไม่แล้วแม่ดูเปล่า
ดูจ้ะ
ดู
ดู
ดูเหมือนกัน
YouTube เยอะไหม
ดู
อยู่ถึงไหน
ดูแล้วรู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่อง
อ่า
อยู่อยู่ถึงไหนอยู่ถึงไหน
ค่ะ
อยู่ถึงไหน
อยู่ถึงไหน
คือบ้านอยู่
บ้านเธออยู่ที่ไหน
อยู่
ที่ไหน
อยู่ยโสธร
ยโสธรค่ะ มาจากยโสธร
ยะโสธร
มาจากยโสธรเหรอ
ค่ะ
โอ้เก่งเว้ย
แล้วนี่นอนไหนครับ
ตอนนี้มาบ้านบ้านหนูหนูอยู่ฉะเชิงเทรา
มีบ้านญาติยาญาติโยมอยู่ที่นี่
จากเซานี่ต้องกลับเซาอีกก่อนปะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องมากลับมาซื้ออีกป่ะ
ก็มา
พักอยู่ที่ยะไอ้กรุงเทพนี่นะเออ
ค่ะหนูทำงานกรุงเทพ
อ๋อแม่อันนี้อยู่ทางอยู่ทางเซาแต่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะแล้วแม่ก็อยู่ยโสธรไปรับมา พี่สาวอยากให้มาพบหลวงพ่ออยากให้มาคุยกับหลวงพ่ออยากให้มาเจอหลวงพ่อ
แล้ว มาคุยกับหลวงพ่อ แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย
กรุงเทพอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
อยู่ลาดกระบัง
เคยไปทำกรรมอะไรบ้างวะเปล่า
อ๋อไกลอยู่
ไม่ได้ทำกรรมอะไรไม่เคยทำ
ส สมัยสาวๆเด็กๆตก
ก็มี
สาวๆ
ปลา
บ้าง
เด็ก
หักขากบขาเขียด
เออขากบขาเขียดทำ
ทำมาเอา
<laughs> จ้ะ
ทำกุ้งหอยปูปลาตามเรื่อง
จ้ะ
บ่อยเยอะ
เยอะ
<laughs> เยอะ เพราะเวรกรรมมันก็ตามมาเนี่ย
เหลืออีกกี่คิว
อืม
มีตอนสมัยสาวๆที่เขามีลูกลูกเขาเกิดเกิดมาแล้วก็
สมัยสาวๆเข้ามานะ
ที่เขามีลูกอะค่ะแล้วลูกเขาเสีย
เลี้ยงลูก
พี่หนูนี่แหละ
สมัยสาวๆเลี้ยงลูกแล้วลูกเสียครับมีลูกเสียอยู่ครับลูกตายอะครับ
ลูกตาย
ก็มีเด็กวิญญาณเด็กตามด้วยลูกโตขนาดไหนแล้วที่ตาย
โตขนาดไหนแม่
สามเดือน
สามเดือนขอรับ
กับเจ็ดเดือน
สามเดือนเด็กน้อยตามแม่อยู่แล้ว
แล้วก็มีที่เขาแบบหลุดออกหลุดออก
เพราะฉะนั้น อาการก็เลยบางทีก็ซึมซึมเศร้าๆหน่อยไหม
จ้ะ
มีหลุดออกเองด้วยหลวงพ่อ
ไม่หลุด
มีลูกกอกอีก
หลุด
ไม่หลุดออก
หลุดธรรมชาติอะครับ
หลุดอีกหนึ่งอ่า
คือธรรมชาติ
บางทีก็ซึมซึมเศร้าเศร้า
ค่ะ
จิตใจไม่ มั่นคง
ค่ะ
วูบวูบวับวับ
ค่ะ
มาบวช ไหวเปล่า
มาปฏิบัติ
อยากมาอยู่วันนี้มาแต่แม่ชีกลัวกลัวว่าอยู่ไม่ไหวกลัวเขาเดินไม่
จะไหวไหม
อ๋อ
ค่อยแข็งแรงอยากให้หนูมาด้วยแต่ว่าหนูยังไม่ว่างไง
ลางานไม่ได้
อ่าบอกว่าจะมาบวชเดี๋ยวจะแข็งแรง
ใช่
จ้ะ
มาไหมมาบวชไหม
มาแต่ไม่ได้บวช
วันนี้ก็อยากบวชแต่ว่า
ไม่
กลัวเดินไม่
มันไม่แข็ง
ถ้าบอกว่า
ไหว
แรง
จะมาบวชเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะแข็งแรงก็ได้
มันอยู่ที่ตัวแม่ ถ้าแม่ใจเอามันอยู่ที่ตัวแม่เลย
คืออย่าเพิ่งไปท้อก่อนอย่าเพิ่งไปแบบว่าโอ๊ยมันไม่ หลายคนยิ่งกว่านี้เดี้ยงอันนี้ยังมี
แม่หวานแม่ประเทืองอะครับหนักเลย
ค่ะ
มี
ยังยังก็ยังนั่นเลยแปดสิบกว่า
คานมายังมาเลยเขาบอก
อืม
แล้วมีใครจะมากับเขาเปล่าถ้าเขาจะมาบวชอ่ะ
อยู่ที่ตัว
ถ้าถ้าหนูจะมาด้วยก็ต้องรอปีหน้าค่ะเพราะว่าปีนี้หนูไม่ว่างเลย
ปีหน้า
ทำงาน ค่ะต้องเดือนมีนาเม
เออปีหน้าก็ปีหน้า
มันก็ยืดอีกกับทำให้แม่สุขภาพแย่ลงไปอีก
ษา อืมแต่ถ้าถ้าเขาบวชคนเดียว
อ่าวิญญาณเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
เขาจะอยู่ได้ไหม
โอ้ยคนอื่นคนอื่นอยู่ไปดูดิเขาก็อยู่กันได้เขาแก่
แม่เขาอ่ะ ป่วยแล้วแม่เขาขาแข้งไม่มีแรงแล้วเด็กน้อยเอ๋ยเดี๋ยวยังไงไปช่วยให้เขาได้มาบวชจะได้ไปเกิดจะได้แยกย้ายกันไปให้เบาให้คลายให้หายก่อนอย่าไป
แปดสิบกว่าเนี่ย
ทำให้เจ็บให้ปวดเลย สงสารแม่เขาหน่อยสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆัง แล้วนี่ก็ แล้วนี่ก็ถือว่าจิตใจก็วอกวอกแวกแวกด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ค่อยจะมั่นคงเลยใช่ไหม
เราก็จะไม่คุย
เดี๋ยวก็พะวงผวาเดี๋ยวก็ เมื่อลอยหน่อยใช่ไหม อืมอ่าโอเค ยะโสธร
ครับ
เออ
แล้วมีเปล่าตระกูลมีผีปอบอีกหรือเปล่า
ก็มีเคยไปรับขันนะคะ
ไม่มีจ้ะ
เล่าหานี่เหรอ
รับขันตอนเขาบวช
ไม่เวลาเขามีงานผีปอบไปหรือเปล่า
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่ไปใช่ไหม
จ้ะ
เอาเอาเด็กอย่างเดียวพอแล้วอย่าไปเอาผีเลยสาธุ อธิษฐานนะเข้าใจเปล่าเอานี่ไปกินขอให้หาย
แบมือของแม่เออ
แบมือแม่
อันนี้
ยาหอม
เอารูปไปหนึ่งลูก
ไปกิน เบาหวานจะได้ลด
เวลามันปวดอะไรมาบอก บอกว่าวิญญาณเด็กเอ้ยบอกว่าหลวงพ่อบอกว่า อย่าเพิ่งไปรังแกแม่เขาเลยให้เขา ปกติ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้มีเรี่ยวมีแรงดีป่ะ
ก็มีค่ะเดินได้บ้าง
เดินได้บ้างเหรอ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรได้อยู่แล้ว
เดินได้
ได้
เจ็ดสิบกว่ามันยังไม่แก่เท่าไหร่นี่
ค่ะก็เดินได้อยู่เวลาจะปวดก็ปวด
กินน้ำมนต์เยอะๆไปฉีดยามาเปล่า
ฉีดยาค่ะ
กี่เข็ม
สามเข็มหรือเปล่า วัคซีนนะแม่
จำไม่ได้ละ
เหรอจำไม่ได้แล้ว
วัคซีนสาม
กี่เข็มแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
จำ
หลาย
สาม
ห้าคน
กูปวดหัว
เข็ม
ไป
สามเข็ม
ไปกินน้ำมนต์จะได้สาวขึ้น
จ้ะ
สติสตังมันจะได้ปีดกลับขึ้นมา ไอ้เนี่ยพวกฉีดยาไง
ห่วง ห่วงหลายคนลูกหลานห่วงคนนั้นห่วงคนนี้
เบอร์เบอร์เออเออ
อ่า
แรงก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมฉีดยามาเนี่ย
ไม่ค่อยมีแรง
จำอะไรบ้างได้เปล่าเนี่ย
จำได้ได้บ้างบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
ได้บ้างไม่ได้บ้าง งุบงุบงุบ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
รีบกินน้ำมนต์เดี๋ยวจะได้หาย
ความจำดีอยู่
นะ
ความจำดี
คำจำยังดีอยู่เปล่า
ค่ะเล่าให้ฟังตอนสมัยสาวๆก็เล่าให้ฟังหมด
เออ เหมือนกับใครไม่รู้ เรื่องอื่นจำไม่ได้แต่เรื่องเงินจำได้หมด
ค่ะ พี่สาวเขาห่วงเรื่องที่ว่าเขาไปรับขันมา
เรื่องเงินนี่ซุกตรงไหนซ่อนตรงไหนใครยืมไปเท่าไหร่
กลัวมาก
ยังจำได้ใช่ไหมเรื่องเงิน
<laughs> จำได้
โอเค เรื่องเงินจำได้แสดงว่าโอเค
พี่สาวเขาห่วงหลวงพ่อที่เขาไปรับขันมา
อธิษฐานนะจะได้มาบวชเข้าใจเปล่าจะได้มีบุญเยอะๆบวชแล้วนะชีวิตจะดีขึ้น ขอบอก อ่าไม่มีปัญหาแล้วเด็กมัน เด็กมัน รับรู้แล้วว่าเดี๋ยวแม่จะมาบวชให้ เดี๋ยวไปลุ้นๆอย่างนี้ก็ไม่เตรียมเลยนะไม่ใช่ไปเออระเหยอีก
ค่ะ
พาเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็บวชกับเขาไปนั่นแหละเดี๋ยวเขาอยู่ได้ปั๊บ เดี๋ยวเข้าเข้าที่ปั๊บเขาก็อยู่ได้เขาก็
ค่ะ
สบายเลยเดี๋ยวจะ
ขอบคุณ
จะมาร้องไห้ตอนกลับนะ
<laughs> ไม่อยากกลับเหรอคะ
ไม่อยากกลับแต่เด็กส่วนใหญ่ ใจเปล่า เอายาหอมไปกินแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆ
เดี๋ยว แป๊บนึง
จ้า
เขาบอกว่ามาถึงให้โทรหาหลวงพ่อให้มา ให้โทรหาให้มา
อันนี้ต้องลูกสาวสั่งมาใช่ไหมถึงมา
อ่า
เขาศรัทธาหลวงพ่อมากเขาอยู่ที่นู่นเขาดู
เหรอ
พี่สาวศรัทธาหลวงพ่อมากดูทุกคลิปมั้ง
ใช่ดูส่งให้ตลอด
สาธุเออดีละ
ดูเขา
นี่ก็มามานะต้องมานะ
นี่เหรอสาธุอ่าแม่เธอมาแล้ว สาธุเจริญพรแม่เธอมาแล้ว แม่เธอเขามาสารภาพแล้วเดี๋ยวจะมาบวชแล้วเขาจะได้หายมีเรี่ยวมีแรง ดีแล้วดีแล้วเขาอยู่พูดรู้เรื่องนี่ ใช่เปล่า รู้เรื่องทุกอย่างใช่ไหม ดีแล้วดีแล้ว เอาไปกินน้ำมนต์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินน้ำมนต์ก็ดีขึ้น เดี๋ยวยาหอมไปกิน อ๋อเธอเธอบังคับเข้ามาเหรอ อ๋อเขาบังคับกันมานี่
<laughs> คำสั่ง
เขาเต็มใจมาเขาอยากมา
ว่า โอเคโอเคโอเค อนุโมทนาด้วยเดี๋ยวก็ดีขึ้นตามนี้ ยังยังสาวอยู่ยังสาวอยู่ ไม่แก่ อ่าลองลุกขึ้นยืนดูดิ
ลุกขึ้นยืนหลวงพ่อดูหน่อย
แข้งขาเป็นยังไงบ้าง เด็กน้อยออกมาก่อน
อ่า
ลุกได้ไหม
เดินปุ๊บปั๊บ
ลูกยางเบิ้ง
ลุกเป็นยัง
เป็นจั่งใด
เออเอา
ช้าๆจะเย็นๆเบาหน่อย
เออ
เบากว่าเก่าบ่
เปล่า
เบาบ่เบาแน่บ่ เอายางให้หลวงพ่อเบิ้ง
เออ
ไม่เจ็บหรือเปล่า
เป็นจั่งใดย่างคล่องกว่าเก่าบ่
หนักบ่คล่องบ่
ตอนนี้มันหลักแน่
ครับแน่
คักแน่อยู่ <laughs> ดีขึ้นหลวงพ่อ
แปลว่าอะไร ดีขึ้น
ครับผม
อ๋อดีขึ้น เด็กน้อยเขาเปิดสวิตช์แล้ว
ค่ะ
ดีขึ้นแล้วไม่ใช่ไปนอนนะรีบมาบวช ดีขึ้นก็ดีแล้วแล้วเธอก็ไป เธอก็ไปเตรียมเวลาแล้วก็พาเขามาบวชเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเดี๋ยวเขาจะแข็งแรงกว่านี้อีก
ค่ะ
อ่าดีขึ้นนะไปแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่หยุดเลยนี่เดิน พอเดินได้เดินไม่หยุดเลย
เดินวนเลยทีนี้
ขยันหรือเปล่าแม่
ขยันค่ะ
ไม่หยุดมือใช่ไหม
ทำไม่หยุดเลยทำตลอดถ้ามีแรงก็จะทำอย่างนี้แหละ
มีแรงก็เดินไม่หยุดเลย
หุงนั่นหุงนี่ทำนั่นทำนี่อยู่ไม่หยุด
มือไม่อยู่สุขใช่ไหมดีละ
โอ้ยมีมีตัวนี้ช่วยด้วยไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ปฏิบัติได้อยู่
อ่าพร้อมจะไปทำงานแล้ว บ๊ายบายไปได้
โอเค
โอเคสาธุครับ
สาธุโชคดีลูกเอ้ย
โอเค
เดี๋ยวแม่จะไปเตะฟุตบอลแล้ว ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมาบวชให้เขา
ร่วมทำบุญแล้วเอาซองให้หลวงพ่อทำบุญวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว
อ่าเรียบร้อย
อ่า
ค่ะ
อ่าโอเค